สวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนคลับช่องปลาปิรันย่า ชาแนล ครับ พี่น้องครับมื้อนี้ผมกับพามาอัปเดตมันอีกนะครับเนาะ มันสำปะหลัง วัยรุ่นหัดปลูกมันนะครับ มื้อนี้มาอัปเดตมัน อายุสองเดือนครึ่งนะครับ หลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยแล้ว ก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ กะ งามครับ เขียวปือๆเลยบาดนี้ โอ้ มีกำลังใจแล้วล่ะ นะครับ แตกกอขึ้นแล้วครับ นะครับ เพียงเอวแล้วล่ะคืออ่ะยืนยืนดูยืนดู ต้นมันสูงส่ำใด เห็นไหมครับ ผมซูมเข้าเบิ่ง จะเพียงเอวแล้วครับเนี่ย สูงแล้วนะครับ ขอบคุณความรู้ดีๆเด้อครับเด้อที่แฟนคลับ เอฟ ซี แนะนำมานะครับ ก็ได้ลองเฮ็ดเบิ่ง ครับ ต้นนี้มันใบกูด ใบด่าง จักมันเป็นหยังล่ะครับ เดี๋ยวก็บ่เป็นหยังปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ นี่ครับ ถ้าต้นมันงาม เรียบร้อยแล้วครับ ผมใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ได้สองอาทิตย์แล้วล่ะ เขียวปุ๋ยแล้วคือครับนี่ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง จังสี่ก็เพิ่งขึ้นก็มีเด้อครับนี่ ขึ้นน้ำก้นหมู่ ต้องไงจะเป็นมันสามมื้อใดบุ เขียวงามดีครับ มาเห็นจังสี่ก็ชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่เคยเฮ็ด ได้มาหัดปลูกมัน ได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับผม นี่ต้นที่ผมยืนอยู่ใกล้ๆนี่ สิฮ้อนเอิกแล้วครับ ก็ถือว่านี่แหละครับ เพียงแอวขึ้นมาแล้วล่ะ งามดีเขียวจนหวนเลยครับ อัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผม กับมันอายุสองเดือนครึ่งนะครับ อันนี้ก็กำลังขึ้นอยู่ครับนี่นะที่เป็นมันสาม เอาบ่เป็นหยังมันก็สิทันหมู่อยู่ตัว มันแปลงนี้ผมลงปลูก วันที่สิบเอ็ดพฤษภาครับ สิบเอ็ดพฤษภาที่ผ่านมา แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วก็สิฮู้เรื่องนะครับเนาะ ก็จนมาฮอดมื้อนี้แหละครับ หลังจากผมใส่ปุ๋ยแล้วสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ที่แล้วครับ ก็ถือว่างามครับ ปีแรกของการทดลองปลูกมัน ของพวกเฮาภาพอาจสิสั้นในยังน้อยเด้อครับเด้อ โอ้มาเห็นจังซี่ก็ชื่นใจครับนี่ นี่ถ่ายพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก็กำลังเกิดครับหญ้าก็มีแหน่อยู่ นี่ครับ เข้าก็ลกออกเอา หญ้าป่ามันเขาเจ้าว่า โอ้ เขียวดีอยู่เนาะครับเนาะ เอาลองเบิ่งว่ามันสิเป็น ผลผลิตจั่งใดครับ เปอร์เซ็นต์แป้งหัวสิดีบ่ แต่ว่าตามที่เหลียวเบิ่งดินก็แตกคุยู่พะยาอยู่ครับ แต่ว่าคนที่เพิ่นพามา มาแนะนำมาพาเฮ็ดเพิ่นว่าดินมันยังหลวมอยู่ ดินมันหลวมหัวมันอาจสิลงข้างล่าง มันอาจสิบ่แตกคักว่าซั่นเพิ่นว่า ดินที่บ่แตกคักบ่พุยุพิงิคักว่าซั่น เพิ่นก็มาแวะเบิ่งให้เรื่อยอยู่ครับ โอ้อั่น <coughs> ต้นอันนี้มันบ่ตายต้นนี้ ต้นอิหยังก็ล่ะ ต้นหดข่า
เออต้นหัวขาบ่ตาย
มันยังแตกบ่เหยาะไม่แยะขึ้นอยู่ นี่ครับ ซุ่มอยู่ข้างล่างมันข้างบนงามซ้ำซุ่มอยู่ข้างบนครับพุ่น แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ก็เขียวคือกัน เดี๋ยวผมปุ๋ยผมเหลืออยู่ครับ ผมสิเอามาใส่รอบสองซุ่มอยู่ข้างล่างให้มันเว้นอีกจักเดือนหนึ่งกัน ให้มันได้จักเดือนกว่าๆกัน มิถุนากรกฎา จักวันที่สิบห้า กรกฎาเนี่ยแหละครับ ผมสิเอามาใส่อีกข้างล่าง ให้มันนั่น ใหญ่ทันหมู่ตอนนั้นก็เขียวอยู่ครับมันบ่ซัดปานใด บางต้นก็ตายครับนี่ ตายเลย เขี้ยหยังน้อมาขึ้นวะนี่ งามอยู่ดอกครับ ถือว่าโอเค เจ้าของสวนเจ้าของไร่เพิ่น สวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับเลยเฮ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเพิ่นลกหญ้าครับ
ถอนหญ้าออก
ก็งามอยู่ครับ คันมันเป็นผลผลิตดีปีหน้าผมก็สิม้างป่านี่แหละครับนี่ ม้างป่าอีกแปลงหนึ่งนี่ครับ สามไร่ ที่ปลูกใส่กันเห็นเบิดเลย นี่ครับ ลองเบิ่งครับ คันได้ผลผลิตดีก็สิเอา เงินจากการขายผลผลิตนี่แหละครับ ม้างป่านี่ปลูกอีกเบิ่ง แต่ว่าตามที่มาเห็นนะครับเนาะ คนหัดเฮ็ดจั่งเราก็ ดีใจอยู่แล้วครับ เขียวปื้อๆเลย นี่ครับ แต่ซุมนี้มันยังใหญ่ใหญ่บ่ทันหมู่ ผมก็บ่เข้าใจกันมันคือบ่ใหญ่ทันกัน แต่ว่ามันก็ ก็งามอยู่เดะครับนี่ ก็เขียวดีอยู่ แต่ว่าหั้นบ่ทันสูงปาน ปานพวกอยู่ดินที่มันเป็นนั่นเป็นโพนเป็นหยัง ต้นไม้น้อยใหญ่มันก็ยังเกิดอยู่ครับนี่ มันก็ตายบ่ทันเบิด เพราะมันเป็นป่าเก่าเนาะ ป่าบักฮกเลย เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ ดินแตกพะยาอยู่ว่าซั่น นะครับ ดินมันก็แตกอยู่มันก็สิมีหัวอยู่ดอก นะครับ ตอนดินเป็นลมๆ นี่ครับ บางต้นมันก็เราก็เกิดจั่งซี้ก็มีเดะครับ นี่แหละก็นึกว่าแม่นมันตาย นี่ครับ นี่แม่นมันซ้ำ นี่ นะครับ บ่ทันหมู่ นั่นแหละครับก็ลงไปฮอดพู้น ขึ้นไปฮอดนี่ก็ซนป่านี่นะครับนี่ต้นไม้ใหญ่นี่ก็สิเขาเจ้ามาตัดลงให้ ไปไว้ท่าใช้ ห่าได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งไปเลื่อยแปรรูปเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ตอย่างครับเอาออกบ่ได้มันหนักรถตำบ่ได้ แมคโครเพิ่นก็บ่เมี้ยนให้ ยังค่อยเผาเอาครับ ก็ถือว่างามอยู่ครับ เอา กลับมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ กับมันสำปะหลังวัยรุ่นหัดปลูก อายุสองเดือนครึ่งนะครับเนาะ โดยประมาณ กับคนที่บ่เคยปลูกมันจักเทื่อมาเห็นจั่งซี้ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ กำลังสูงเพียงแอวขึ้นแล้วล่ะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อดันซอยช่องปลาปิรันย่า ชาแนล นะครับ อีกบ่กี่คนก็ถึงพัน subscribe แล้วครับ ซอยกด subscribe ติดตามให้เป็นกำลังใจช่องปลาปิรันย่า ชาแนล แหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ผมก็บ่ได้มีความรู้เท่าใดเว้าผิดเว้าพลาดประการใดกะ อย่าถือโทษโกรธกันขอโทษขออภัยครับ เว้าตามความเข้าใจเจ้าของเนาะครับเนาะ ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่กดติดตามให้แล้วนะครับเนาะ หรือว่าผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อครับเด้อขอบุญขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ก็ลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม สวัสดีครับ
ปวดถอนก่อน